ก็เอียงเสาทองนิ่งเงินหาที่นั่งเลยครับพี่ยิ้มนับ่อยตอมต่อยตายชุมชนเยวเงียนหาลาดอเยี่ยมอำเภอเมืองลำปางมีหอยยูวามานหรือว่าจัดงานออกคริสต์มาสไหนเขาเช่นปีใหม่ออกยีหอยน้าหนู่ใหม่การแสดงเอียงเาเช่นหรือว่าเสาลายกัน tăng quân nhận án giáo giáo các tăng quân đi mặt trời được gọi là Chỗ Nhưng Này mặt trời ở y hoài được là Biển Này, cho biển cho chỗ

<laughs> Mẹ, anh như này. Mẹ ạ, đây nha, Phần chiêu. À, phần chiêu. Nó là. Mẹ, oh, con. phần nó bẹn Phần như nó dễ xong, miền lui nó dễ cổ Nếu xong nó miền miền cả thêm à. <cười> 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 ปัจจันก็ล่ะ,ะีกนะสามารถีนน,นะคะนหนว่า,ตวาเตรียมเช่นของรางวัลก่อต่หนุว่าเสาะคนปัวจุัใครที่ยังไม่ได้ร์นะคะมาที่น้าเวทีนะครับมหนว่าสวยจะเตียงยันางอะไฟดำไครับตเตใส,ส่าไฟหรือเปลเตถ้ใครยังไม่ได้ที่นั่งนะ,ะนที่นั่งนะ มารับได้เลยจ้ามันม่โอนเมีไหมคะใครยักไม่นในในจันนะ่อสวยเจ้าหน้หนางหน้าขุงเมียน้าออกหน้าเหลังเมียนสาเช้นมาเจันก่อนว่าตายหาหาหนึ่งมั

Trời lời, dây hàm có mất tiền ta cái phun hả tay xe mà cả Không có, <laughs> có là, phương, nào, ừ, không đấy, hả? Khu có <laughs> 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 ครับ่ซ่งเวลานี้นะครับเราจะรับประทานอาหารกันก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะเริ่มมีการจับของขวัญน,นะครับแล้วก็จับรางวัลแล้วก็มีการแสดงเพิ่มเข้ามานะครับ ช่วงนี้เราจะให้แขกและระชาวบ้านได้ร่วมรับประทานอาหารกันก่อนนะครับทำเพลงไปก่อนนะครับผม 如果我。 สวยงามมากนะประมือให้หน่อยครับการแสดงของเราครับน้องๆเนี่ยพึ่งลงนะครับจะมีของรางวัลให้อ่าตอนนี้ขอเชิญคุณพ่อครับคุณพ่อมาช่วยมอบของรางวัลให้หน่อยนะครับให้กับนักแสดงคุณพ่ออันเดธครับพ่อเจ้าวัดของเราทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่พ่อก่อน น,อน,อนะะ้องๆนะฮะอ่าเดินมารับเดินมารับของรางวัลเลยอ่เดินมาเลยน้องเดินมาเลยเดินเข้ามาเลยค่ะอ่าน้องน้องๆที่จะ,สะแสดงชุดต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยครับทรงอย่างแบบนะคะทรงอย่างแบบนะคะอ่าน้องคนครับช่วยปรบมือให้กับลูกหลานของเราหน่อยะครับ รวมความกล้าทัเข้าได้วยใจต่เธอต้องแพ้ยังไงผมต้องเต้นน้ำต้อเต้นเลย

นะดี่รับเต็มนะมนคุยอ่ะคุยอ่ามินอ่ะพร้อมมีอะไรบอกโนะอดอกีแบบนี้อร่อย

ว่าเตะตัวจนตบอออันนี้ง่นูไหมี่นกระลเป็ีลผู้โชคดีแห่ปีคนที่สองครับ